ในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการอธิบายเป็นข้อมูลสรุปนะครับว่าในแต่ละปีนั้นเราอาจจะมีโปรโมชั่น1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะครับโดยโปรโมชั่นแต่ละครั้งนั้นก็กระตุ้นยอดขายซึ่ง เมื่อมียอดขายก็ต้องมีต้นทุนขายเกิดขึ้นนะครับซึ่งส่งผลต่อกำไรสุทธิที่เกิดขึ้นจากโปรโมชั่นที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะทำการสรุปมาว่าในแต่ละปีที่มีโปรโมชั่นหลายโปรโมชั่นเช่นปี 2007 นั้นนะครับมีโปรโมชั่น2ครั้งนะครับ 2008 มีครั้งหนึ่ง 2009 มี2ครั้ง 2010 มี1ครั้งเนี่ยนะครับ ผมอยากจะทราบว่าถ้าสรุปข้อมูลเป็นรายปี ว่าในแต่ละปีนั้นมีต้นทุนซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของเราเท่ากับเท่าไหร่ และมีกำไรสุทธิก็คือผลการดำเนินงานสุทธิแล้วเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย จะ ทำอย่างไรนะครับวิธีการทำนะครับผมจะเริ่มอธิบายตั้งแต่ข้อมูลดิบกันก่อนเลยนะครับ นี่คือข้อมูลดิบในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ในปี 2007 นั้นเขามีโปรโมชั่นที่1นะครับมียอดขาย 600,000 บาทนะครับมีต้นทุนขายเกิดขึ้น 320,000 นะครับกำไรขั้นต้น 280,000 ค่าใช้จ่ายดำเนินงาน 28,000 มีกำไรสุทธิ 252,000 นะครับ มีลูกค้าตอบกลับมานะครับจากการทำสื่อของบริษัทแห่งนี้นะครับ 147,000 โดยมีลูกค้าทั้งหมดเนี่ย 300,000 นะครับแต่ว่าลูกค้าตอบกลับมาแค่เพียง 147,000 นะครับ นอกจากนี้นะครับในปี 2007 ยังมีการ ทำโปรโมชั่นครั้งที่2อีกนะครับก็มียอดขายต้นทุนขายกำไรขั้นต้นตามข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับ จะเห็นว่าปี 2007 นั้นมีโปรโมชั่น2ครั้ง 2008 มีโปรโมชั่นครั้งเดียวนะครับ 2009 มีโปรโมชั่น2ครั้ง และ 2010 โปรโมชั่นครั้งหนึ่งผมอยากจะทราบว่าในแต่ละปีนะครับโดยไม่มีการจำแนกโปรโมชั่น1 2 3 4 5นะครับต้องการรู้แค่เพียงว่าข้อมูลสรุปของแต่ละปีนั้นมีต้นทุนขายเท่ากับเท่าไหร่ และมีกำไรสุทธิเท่ากับเท่าไหร่ต้องการทราบข้อมูลสรุปของแต่ละปีเท่านั้นเองนะครับ วิธีการทำก็คือนะครับ ผมจะเอาเมาส์ไปคลิกที่กรอบตารางทั้งหมดนะครับคุมทั้งหมดเลยนะครับ และเมื่อคุมเสร็จแล้วนะครับจะเอาเมาส์ไปที่ Data นะครับข้อมูลเนี่ยนะครับคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเลือกฟิลเตอร์นะครับตัวกลั่นกรองนะครับตัวนี้นะครับ คราวนี้ผมต้องการเรียงลำดับปีนะครับโดยเรียงลำดับปีที่มากไปหาปีที่น้อยแต่ว่าจะเห็นว่าปี 2007 มันขึ้นก่อนนะครับผมต้องการให้ ปีมากขึ้นก่อนแต่ตรงนี้ปีน้อยขึ้นก่อนนะครับผมก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วเลือกซอสจากใหญ่ไปหาเล็กก็คือ จากปีมากนะครับไปหาปีที่น้อย คลิกเข้าไปนะครับมันก็จะเรียงลำดับมาให้เราแล้วนะครับ ปี 2010 ขึ้นก่อน 2009 2008 และ 2007 เนี่ยนะครับ ก็จะลำดับให้เราแล้ว เมื่อเราได้ทำการซอสข้อมูลแล้วนะครับตามลำดับปีแล้วต่อไปนะครับ ให้เราคลิกเมาส์นะครับคลุมทั้งหมด อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ไปคลิกที่ Data นะครับ ไปที่ Subtotal นะครับ คลิกเข้าไป คราวนี้เราไปเลือกนะครับว่าเราจะให้มันออกยอด รวมของอะไรนะครับ ผมต้องการให้มันออกยอดรวมของต้นทุนขาย ผมก็ติ๊กที่ช่องต้นทุนขาย และกำไรสุทธิก็ติ๊กที่ช่องกำไรสุทธินะครับ ส่วนอื่นๆไม่ติ๊กนะครับผมต้องการรู้ยอดสรุปของต้นทุนขายและกำไรสุทธิเท่านั้น ลูกค้าทั้งหมดที่ติ๊กอยู่ก็เอาออกนะครับก็ติ๊กกลับเข้าไปให้มันออกไปนะครับ แล้วผมก็กดปุ่มโอเค ผมก็จะทราบว่าต้นทุนขายและกำไรสุทธิในแต่ละปีนั้น เป็นเงินเท่ากับเท่าไหร่ แต่เนื่องจากว่าในแต่ละปีนั้นอาจจะมีโปรโมชั่นหลายอันนะครับผมต้องการให้แสดงแค่เพียงยอดรวมของแต่ละปีเท่านั้นดังนั้น ปี 2010 เนี่ยนะครับผมก็เอาเมาส์ไปที่ ตัวขีดตรงนี้นะครับและกดเข้าไปนะครับมันจะตัดยอดให้เหลือแค่เพียงบรรทัดเดียวคือยอดสรุปของปี 2010 เท่านั้น ต่อไปนะครับ ปี 2009 นะครับก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ตัวขีดนะครับมันก็จะสรุปยอดรวมให้ใน 2009 นะครับ 2008 ก็เช่นกัน 2007 ก็เช่นกัน เราก็จะได้ยอดสรุปนะครับของต้นทุนขาย เนี่ยนะครับ ยอดสรุปของต้นทุนขาย และยอดสรุปของกำไรสุทธิในแต่ละปีนะครับ 2010 มีต้นทุนขาย 120,000 นะครับกำไรสุทธิ 243,000 นะครับ 2009 ต้นทุนขาย 350,000 กำไรสุทธิ 495,000 แล้วก็จะมียอดรวมเลยนะครับของต้นทุนขายที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2007 จนถึง 2010 ผมต้องการมองเห็นให้ชัดเจนนะครับผมก็เทสีลงไปนะครับ สีแดงนะครับนี่คือยอดรวมของต้นทุนขายนะครับในช่วง 4 ปีนะครับ ส่วนกำไรสุทธิก็เช่นกันนะครับผมก็จะเทสีลงไปนะครับไปที่กระป๋องสีนะครับสีแดง ก็จะทราบแล้วนะครับว่ายอดรวมต้นทุนขายและยอดรวมกำไรสุทธินั้น เท่ากับเท่าไหร่ในแต่ละปีและยอดรวมนั้นรวมกันแล้วเท่ากับเท่าไหร่นะครับ